ไม่ทราบ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับสักสักสิบนาทีนะครับ
ใครคะ
เดี๋ยวขออนุญาตสิบนาทีครับผมสักสิบนาทีครับผมเดี๋ยวโทรกลับครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าผมโทรจากกรมศิลาครับ
อ๋อเดี๋ยว
ติดตาม
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักสิบนาทีนะครับเดี๋ยวโทรกลับนะครับ
ครับ
สักสิบนาทีครับครับ
คุณพ่อเลยว่ะ
อืมเคียง ตำรวจก็คัดเห็นเคียงเหมือนพ่อว่ะ พ่อหนู
อ่าเดี๋ยว
พ่อตั้ม
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่าเดี๋ยวคุยนะชื่ออะไรนะ
ชื่อนางสาวบุญรอดปือค่ะ นางสาวบุญรอดมันปือ
อ่าเดี๋ยวเอาให้ชัดชื่อ บุญรอดใช่ไหม
ค่ะมันปือ
นางสาว
บุญรอดบ้านปือ
บุญรอดบ้านผือ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่าบนอ่าอ่าบทนี้เป็นบทสัมภาษณ์นะครับบทสัมภาษณ์ของ
ค่ะ
เพื่อของไอ้ นางสาวบุญรอดบ้านผือนะครับปัจจุบันอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเด็ก เอ่อเร่ร่อนจรจัดซึ่งมาจากไอ้มาอยู่พักอาศัยอยู่ นะครับหนีจาก พ่อแม่มาตั้งแต่เด็กเดี๋ยวให้ทางของ ตัวบุญรอดเองเป็นคนเล่าประวัติชีวประวัติตัวเองคร่าวๆเนาะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเชิญครับเชิญ อ่าชื่ออะไรนะชื่อ
นางสาวบุญรอด
บุญรอดนามสกุล
บ้านปือ
บ้านผือเนาะปัจจุบันอายุกี่ปี
สุ ปีปีนี้อายุสี่สิบแล้วค่ะ
อ่าสี่สิบหกห้าเนี่ยเนาะหกห้าห้าสิบเนาะไอ้หกห้าอายุสี่ปีเนาะ
ค่ะ ค่ะ ปีที่แล้ว
บุญรอดบุญรอดมีชื่อเล่นอะไรบุญรอดนี้ใช่ไหม
ค่ะชื่อรอด
อ่าชื่อรอดใช่ไหมอ่า
ค่ะ
อ่ะบุญรอดเดี๋ยวลองเล่าประวัติชีวิตตัวเองคร่าวๆที่เป็นไงมาไง
ค่ะ หนูถูกพ่อแม่ทิ้งตอนเล็กๆค่ะ
ก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมเป็นผู้หญิงอ่าเพียงแต่ตัดผมสั้นเฉยๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะดูคล้ายๆผู้ชาย
หนูหนูถูกพ่อหนูหนูถูกถูกพ่อแม่ทิ้งตอนเล็ก ตอนเล็ก
อยู่ไหนตอนนั้นหนูอยู่ไหนล่ะ
ๆตอนนั้นหนูหนูหนูอยู่บ้านแม่ตาก่อน
เดี๋ยวครั้งแรกอยู่ไหนหนูหนูเห็นว่าหนูเกิดอยู่ไหนนะ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลไหน
อุดร
อุดรอะไรอุดรธานีใช่ไหมจังหวัดอุดรนี้ใช่ไหมในภาคอีสานนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าบุญรอดที่เกิดที่จังหวัดอุดรใช่ไหมอ่าแล้วเป็นไงมาไง
ค่ะ ออกลูกทิ้งหนูเลย
ใครอ่ะใครเป็นคนออก
แม่หนู
คนคลอดลูกแม่ชื่ออะไร
ชื่อเหวว
แต่แม่ชื่อนางแหววนะ
ค่ะ
พ่อชื่ออะไร
ชื่อสะอาด
อ่านางนางแหววนี่มีจำนามสกุลได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
จำนามสกุลแม่ไม่ได้เนาะรู้แต่ว่านางแหววเป็นคนไหน
หนูไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหนเนาะ
ค่ะ
พ่อชื่อนายสะอาดเนาะ
ค่ะ
นายสะอาดนามสกุลอะไร
หนูไม่รู้ค่ะ
จำไม่ได้พ่อเป็นคนที่ไหนรู้ไหม
จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ
จำไม่ได้เนาะ บุญรอดบ้านผือคำว่าบุญรอดนี่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะ น่าจะแกไม่ตายนะน่าจะเกิดคือเกิดมาแล้วรอดมีชีวิตประมาณนั้น
ค่ะ
บ้านผือนี่สันนิผมสันนิษฐานว่าน่าจะ น่าจะเป็นของอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะ
ค่ะ
ถ้าเท่าที่สันนิษฐานตาม เขาก็เลย
ไม่ใช่เห็นที่ศูนย์เรียก ที่ที่ที่อำเภอทุบาทเรียกอยู่ หนูอยู่บุญรอด
อืมเข้าใจเข้าใจ
อำเภอทุบาท
อืมไม่ไม่หลังอ่าหลังคือเกิดสันนิษฐานว่าเราเกิดอยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเนาะ
ค่ะ
แม่ คลอดแล้วทิ้งไว้อยู่ที่โรงพยาบาล ในจังหวัดอุดรธานีแล้วเป็นยังไงมายังไงอ่ะแม่คลอดทิ้งไว้แล้วไปยังไงมายังไงบุญรอด
ตำรวจตำรวจไปเห็น
เห็นที่ไหน
ที่อยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไร
อุดร
อ่าโรงตำรวจไปเห็นแล้วทำไง
ตำรวจมาส่งมาส่งอยู่สองเคาะ เมต เมตตา
อ่าสถานสงเคราะห์บ้านเมตตา
ค่ะ
ที่ไหน
บ้านลาด บ้านลาดวิถี
บ้านลาด อ๋อบ้านลาดวิถีอ๋อ สถานสงเคราะห์บ้านเมตตาลาดลาดวิถีกรุงเทพนี่ใช่ไหมเขาไปส่งที่นู่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งตอนนั้นจะอายุกี่ปีครับไปส่ง
อายุสองขวบ
สองขวบไปส่งโน่นใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอ่าแล้วไงต่อเป็นยังไงต่อ
มาแล้วไปสีเชิงมาหนูอยู่อำเภอทุบาท
อืม หลังจากบ้านเอ่อสถานสงเคราะห์บ้านลาดวิถีแล้วก็มาส่งเอ่อที่พระพุทธบาท
ค่ะ
พุทธบาทนี่เป็นอะไร ชื่ออะไร สถานสงเคราะห์ใช่ไหม
ค่ะ
สถานสงเคราะห์พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีใช่ไหม
ค่ะ หนูเออพระพระทุบาทพาหนูไป
ไม่ละเดี๋ยวเราออกจากบ้านลาดวิถีประมาณในตั้งแต่อายุกี่ปี
สิบห้าปี
สิบห้าปีใช่ไหม
ห้าปี
ฮะ
ห้าปี
อยู่ห้าปีเหรอ
ค่ะ
อ้าวตอนนั้นสองขวบออกจากสองขวบไปอยู่บ้านราวิถีเนาะ
ค่ะ
บ้านราวิถีแล้วก็อายุได้ห้าปีไปอยู่สามปีแหละ
ค่ะ
อยู่สามปีแล้วก็มาอยู่
อำเภอตุวาด
สถาน อ่าสถานสงเคราะห์พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ค่ะ อำเภอ
ตั้งตั้งแต่อายุห้าปี
ค่ะ
จนถึงกี่ปี
ไปถึงยี่สิบปี
จนถึงอายุได้ยี่สิบปี อยู่อยู่พุทธบาทอะเนาะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อ
หนูไปฝึกงานอาชีพ บ้านโลก
หืม
ไปฝึกงาน
ไปฝึกงานที่ไหน
บ้านโลก
ที่ไหนล่ะ
บ้านบ้านของแฟ
บางแค
ค่ะ
อ่า
หนูไปเรียนมา
อ่าไปฝึกงานที่บางแค
ค่ะ
แล้วไปทับกวางเนี่ยมันเป็นยังไงทับกวางเนี่ยเป็นยังไงอะไร
เดี๋ยว ดังแคเหรอ หนูไป หนูหนูไปส่งอายุ หนูไปฝึกงานอาชีพเสร็จแล้ว เขามาส่งกลับต่อ เขาให้เงินหนูอีกสองร้อยสามร้อย
ใครอ่ะ
ที่ไปฝึกงานรังแก
อืม เขาให้เงินค่าฝึกงานมา
ค่ะ
ใครให้เงินค่าฝึกงานมา
คุณอื่นๆค่ะ
อ่าเขาช่วยเหลือมาใช่ไหม
ค่ะหนูเรียน ผ้าเท้า
อ่าเรียนทำผ้าเช็ดเท้า
หนูไปขายได้เงินสิบ
อ่า
สิบบาท
อ่า อืมแล้วไงต่อ
หนูไปคุยกับเพื่อนหนู
อืม
สามสี่คน
อืม
ตอนมาจากเนอะมีหนู
อืม
อาอาอารุรักษ์
อืม
นาวินเพชร
อืม
ลูกน้ำ
อืม
สี่คน
อืม
ไปฝึกงานอาชีพ
อืม ไปทำผ้าเช็ดเท้าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไปไปต่อทำผ้าเช็ดเท้าเสร็จฝึกงานอยู่บางแคทำไงต่อไปไหนต่อ
กลับ กลับไป อยู่ที่เก่าอำเภอตุบาท
เออกลับมาที่พุทธบาทเนาะ
ค่ะ
ไปฝึกฝึกงานอาชีพนานไหม
ประมาณสามเดือน
สามเดือนนะแล้วก็ฝึกเสร็จอยู่บางแคแล้วกลับมาอยู่ที่พระพุทธบาทสระบุรี
ค่ะ
แล้วยังไปไหนต่อ
อำเภอคะกวาง
เออทับกวางอืมแล้วก็แล้วแล้วเขาไม่แล้วเขาก็ส่งมาอยู่ทับกวางเหรอ
ค่ะ
มาทับกวางเนี่ยมันเป็นอะไร ทับกวางเนี่ยคือ มันเป็นอะไรทับกวาง
เก้ากวางเหรอไม่ได้ออกไปไหนเลย
ไม่มันเป็นสถานสงเคราะห์เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
เราได้ทำอะไร
อีบ้า เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจถามหนู
อืมเอาต่อต่อ บุญรอดตอบต่อ
เป็นบ้ากินยา
ใครเป็นบ้า
คุณอื่นๆ
อ่า
กินยาลำซักมั่ง
อยู่อยู่ทับกวางเนี่ยอยู่อยู่กี่ปีถึงปีไหนยังไง
กิน กับกวางไปอยู่ ยี่สิบปีเดี๋ยวไปสองห้าร้อย ยี่สิบไม่รู้จำได้แล้วค่ะ
อยู่ทับกวางถึงเอ่อที่ที่เล่าให้ฟังกันอยู่ประมาณถึงพันห้าร้อยห้าสิบใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ทับกวางจนถึงห้าร้อยห้าสิบแล้วก็แล้วก็มาอยู่นี่
ค่ะ
ทองเพชรเนี่ยไม่เพชรมาอยู่ปีสี่เก้าแต่ของบุญรอดเนี่ยมาอยู่ปีห้าศูนย์มามาอยู่หลังเพชรปีหนึ่ง
ค่ะ
อืม ก็คือหลังจากมาอยู่ทับกวางเสร็จปีจนถึงปีสองร้อยห้าสิบบุญรอดก็เลยมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
ที่นี่ก็คือที่ บ้านธาตุหมู่สิบสามตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อืม จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะก็ทีนี้มาเมื่อ เมื่อปลายปีที่แล้วนะมันเมื่อในช่วงของ กลางเดือนธันวาคมใช่ไหม ก็จะมีเหตุการณ์อะไรไม่ค่อยดีเกิดขึ้นก็ที่นี่ทางผมพนักงานสอบสวนก็เลยมาดูเห็นสภาพความเป็นอยู่ นะเขาอยู่อย่างอัตคัดอะไรก็เลยมาดูว่า จากตามหาย่งหาญาติจากเห็นพ่อเห็นแม่ใช่ไหม
ค่ะ
คือถ้าหากใครยัง เห็นนะเห็นเห็นของบุญรอดเนี่ยตามภาพตามคลิปที่ให้ดูเนี่ยก็ ถ้าเป็นลูกเป็นหลานหรืออะไรก็ ก็ตามมาดูนะครับหรือติดต่อทางพนักงานสอบสวนก็ได้
ค่ะ
ติดต่อทางผมร้อยตำรวจเอกพุทธิพงศ์นะครับพนัก พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ
ค่ะ
หรือทักมาทางใน YouTube ทางเฟซทางอะไรก็ได้นะครับจะได้ติดต่อพามาดู
ค่ะ
ทำสภาพนะครับถ้าเห็นเป็นลูกเป็นหลาน
ค่ะ
พอปัจจุบันก็อายุ อายุเท่าไหร่สามเก้า
ค่ะ
อืมสามเก้าปี พอชื่อนี่ก็ตามตาม คือนามสกุลจริงๆโดยต้นกำเนิดไม่รู้หรอกว่านามสกุลอะไรแต่ว่าอย่างที่ผมกล่าวเมื่อข้างต้นก็คือ ของบุญรอดเนี่ยก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะ น่าจะนำคำว่าคือแกไม่ไม่รอดคือไม่ตายคืออยู่แล้วรอดปลอดภัยก็เลยใช้ว่าบุญรอด
ค่ะ
ส่วนบ้านผือก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะ มาจากอำเภอบ้านผือนะครับ เอามาเอาอำเภอบ้านผือมาเป็น
เนี่ยเขาแก่เนี่ยเขาแก่
มาเป็นอ่ามาเป็นอ่าจังหวัด มาเป็นนามสกุลนะครับ เอาคำว่าบ้านผือมาเป็นนามสกุล ของบุญรอด ก็คาดว่าคงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐคือพูดอะไรแจ้งเกิดให้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตามหลักฐานทะเบียนราษฎร์มันก็อาจจะจะมีคลาดเคลื่อนอยู่บ้างนะฮะ มีคลาดเคลื่อนอยู่บ้างของของบุญรอดมัน บุญรอดจำวันเดือนปีเกิดตัวเองได้ไหม
จับได้อยู่ค่ะ
เกิดวันที่เท่าไหร่
หนึ่งสิงหา
หนึ่งสิงหาปี
สองสองห้า
อะไรนะ
สองสองสองห้า
อ่า บุญรอดนี่เกิดวันที่หนึ่งสิงหาปีพศสองสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ค่ะ ไม่รู้เกิดวันไหน
อืมแต่
ไม่รู้
ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้ใช่ไหม เพราะว่าตามเลขบัตรประชาชนก็เป็นถือว่าเป็นคนปกติอยู่เนี่ยเลขทะเบียนราษฎร์ก็คือ คือเช็คตามข้อมูลทะเบียนราษฎร์แล้วมันไม่ขึ้นพ่อแม่เพราะไอ้พ่อชื่อพ่อแม่ไม่มีนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้นามสกุลอะไรมันไม่มีข้อมูลแต่แต่เจ้าตัวจำได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าตัวเจ้าตัวจำชื่อพ่อแม่ได้ว่าพ่อชื่อนายสะอาดแม่ชื่อนางแหวว
ค่ะ
ก็หากทางพ่อแม่นายสะอาดหรือนางแหววมีชีวิตอยู่หรือญาติพี่น้องก็
มีหนูหนูมีญาติพี่น้องสองคน
มีพี่น้องสองคนเหรอ
ค่ะชื่อพี่พี่หมูกับพี่หมู
อะไรนะ
หมวยกับหมู
หมวยกับหมู
ค่ะ
อืม เราเป็นลูกคนโตโตหรือคนเล็ก
จริงๆจริงๆมีเจ็ดคนเหมือนกัน
หืม
เจ็ดคน
เจ็ดคน
ค่ะ
เอาเป็นยังไง เราเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
ลูก ที่หก
คนที่หก เรามีน้องกี่คน
ไม่มี
อ้าวมีเจ็ดก็ มีเจ็ดถ้าเรามีเจ็ดถ้าเราเป็นลูกคนเล็กก็จะมีพี่หกคนนะใช่ไหม
ค่ะ มีพี่หกคน
จำได้เหรอว่าว่าเรามีพี่หกคนจำได้เหรอ
จำได้
เราเราตั้งแต่เกิดนะเราจำได้ความได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะมีชื่อนำ
หืม
มีชื่อ
อ่าจำชื่อพี่ได้ไหมเอาลองเล่าดิ
ปรารถนา
พี่คนแรกชื่อปรารถนา
บริษัท
ปรารถนาไพศักดิ์
ค่ะ
อ่าต่อมา
แทงไทย
ฮะ
แตงไทย
แตงไทยเอาคนที่สามแตงไทยคนที่สี่
กะหลง
กาหลงอ่ากาหลงอ่าคนที่สี่อ่าคนที่ห้า
จำไม่ได้
คนที่ห้าจำไม่ได้คนที่หก
จะจะจำไม่ได้
อ่าคนหกจำได้คนที่เจ็ด
นี่
เออแต่เราลูกคนเล็กใช่ไหม อืม เอาลองไล่อีกครั้งอ่ะพี่คนโตเอาอ่าถ้าจำมีพี่นะ อันแม่ลูกลูกนายสะอาดกับนางแหววเนี่ยคือพี่คนโตชื่อ
ปรารถนา
ชื่อโตชื่อปรารถนา
บริษัท
อะไรนะ
บริษัท
ปาริชัดอ๋อปาริชัด
ค่ะ
อันนี้นะลืมละ ปรารถนาปาริชัด
ค่ะอันคาย
แตงไทย
กะหลง
กาหลง จำไม่ได้จำไม่ได้แล้วก็มาบุญรอดเนาะ
จำไม่ได้
คือจำนามสกุลตัวเอง จริงๆอะจำได้ไหมจริงๆคิดว่าเป็นบุญบุญบุญผือบ้านผือไหม ไม่แน่ใจเออไม่แน่ใจมันตั้งแต่เล็กเนาะ
ค่ะ ค่ะ ที่เอ่ยมาเอาไปฝึกงานซิหมดเลย
อืม
เอาไปฝึกงานหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้รู้ไหมว่าพี่แต่ละคนอยู่ไหนยังไงรู้ไหม
ไปฝึกงานซิหมดแล้ว
ฮะ
ไปไปฝึกงานหมดแล้ว
ไปฝึกงานหมดแล้ว
ค่ะ
อืม
นี่เหลือ เหลือหนึ่งคนเดียว
อืม ก็ถ้าถ้าพ่อแม่มามาหามาเนี่ยแล้วทางบุญรอดคิดว่าจะทำยังไงบ้างเอา จะฝากอะไรบ้างผ่าน ผ่านสื่ออะไรต่างๆจะคิดผ่านอะไรบ้างเอา บุญรอดฝากอะไรบ้างเอา
บอกว่าให้ตำรวจไปหาพ่อพ่อแม่ให้ให้หนูหน่อย
อืม
หาเจอแล้วไม่ต้องมาก็ได้
อ่าเพราะว่า ไม่อยากเห็นพ่อแม่เหรอ
ค่ะ
เพราะว่าไม่อยากเห็นพ่อแม่แท้ๆเหรอ
ไม่อยากเดี๋ยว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 
ก็ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้จบก่อนเดี๋ยวเอาให้จบก่อนอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งได้ยิน
อ่า
ใจ
ไม่เป็นไรมานั่งมานั่ง
เปิดใจ
ใคร
ไม่ใช่อย่าคุณคือมามามาจะที่ขี้ขี้ขี้งัว
อ๋อไม่เป็นไรมานั่งเอามานั่งมานั่ง
สองร้อยงานเขาใช้ไว้แล้ว
เออเอาให้มาจบมาจบเอามาคุย เอามาคุยให้จบ ก็ฝาก ถ้าเห็นตามคลิปก็ฝาก เป็นลูกเป็นหลานเนาะของ
ค่ะ
ตำรวจทำมาเยี่ยมหรือมาติดต่อทางพนักงานสอบสวนก็ได้ตำรวจก็ได้เนาะ
ค่ะ
หรือมาเยี่ยมที่ไหนนะที่ให้มาเยี่ยม ซื้อขนมซื้ออะไรมาฝากมาดูที่อันนี้คือบ้านอะไร
นครพนม วันท่า วันท่า
อ่าบ้านท่าชุมทาง
ค่ะ
ตำบล โนนตาล
ค่ะ
อำเภอ
พระบาท
อำเภอท่าอุเทน
เอ้ยเขาเทน
จังหวัด
บ้านคำนมค่ะ
จังหวัดนครพนมเนาะอ่า
ค่ะ
ก็โอเคก็ไม่มีอะไรก็คงจะฝากแค่นี้เนาะ
ค่ะ
ก็จะช่วยเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้เนาะ
ค่ะ
ก็โอเคสำหรับก็ถ้ามีอะไรก็บอกเนาะ
ค่ะ
คงจะฝากแค่นี้โอเคเนาะ พบกันใหม่คราวหน้าเนาะ
ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ